พี่น้องจากที่ได้ห้างมิมห้างหนึ่งว่าเอาผึ่งโกนแทนเด้อเด้ โอ้ภาพชัดดีเถอะวะ ห้างมันน่ะ มิมบ่ได้เอาผึ่งโกนแทน เอาถุงใส่ ไปตั้งไว้ตัวหนาวนะบูมถุงนะเออฟังไว้หันแหละ กลับบ้านแล้วบ่มีไง ไม่ไงแล้วกลับบ้านแล้วคุณ มันคือค่าหักใหม่อยู่ดีเหรอสู
ผ่าจังไหนวะ
เออหักอีหยังนะหักไงเหรอ
เอากำใจมาเนี่ย
นี่ล่ะกันไกลก็ได้ เป็นตะกาบบอกเผา เอ้า บูมกันไกลอยู่เด้ อยู่หันตัวพะนะยังได้กะว่าคือหาบ่เห็นสู เนื้อกะว่าเนาะบ่มีนะคะจะบอกให้
โอ้เป็นเดียว
อืมเดี๋ยวกูตบจริงเลยนะ บอกไปเจ้าของใส่ไปถุงส่งตบเจ้าหวาดอยู่ มันข้างงาพี่น้องเลย น้องจ๋ามันค้างงาอีหยังกับบ่ฮู้ หรือหักอีหยังมาหักไงเขาเสียสู
มันหางานี่
งาอีหยัง โอ้ยขันบ่มีงานนี่ตัดออกงามๆเลยพี่น้องนี่ คำว่าค่างานเนี่ย
นี่สูตรดิตีข้าวมึงสูตรแบบวางไว้ข้างหน้าเลย
ไม่ได้
นี่หูหายแล้ว
มี มีไฟแสก
นี่ก็ต่อใส่กันแล้วเนาะบึกไร
ไม่ไม่ไม่แขนเสียซะเนาะไปตั้งไว้ยังสั่นนะ หัววนหนายเลย มันวนเด้อ มันวนเวียน อืม
ห่างมันห่างกันปะ
นี่ มันมาตอมหนาวะ
ห่างห่าง ห่างวะ
โอ้ยนี่นะตัวนี้ มาอ้วนอัวอะไร
นี่เงี้ยไป
ก็นี่ว่าพาพี่น้องเลยมีดมาทุกรอบเลย ก็เนี่ย ต้องยาวๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เอาไปอย่างบ่มีกว่า
แน่นอน
<laughs> ห้างมันจีห่างอะพนะพี่น้องบูมว่า เดี๋ยวให้บูมตัดกัน ที่แรกว่าสิ อาสิเอาอันนี้เลื่อย ปลาดอกบูมก็บ่ออกปลา น้ำหวานบ่ค่อยเต็มดอกพี่น้องห้างมันสิห่างอ่ะให้น้ำหวานนี่แค่นั้น อันหมูเป็นจังซั่นเนี่ยน้ำหวานมันน่ะอันหมูสีน้ำตาลน้ำตาลมันบ่มีดอก ห้างมันสิห่างแล้วแม่นก็บ่ได้หลายปานนั้นห้างบ่ได้ใหญ่ดอก
อ๋อ ระวังคือขี้ดินใช่ไหม เอาโป้ใส่ขี้ดินโลด
น้ำหวานมันเหลือที่ขี้ดินน่ะ งาจีดครับอืมน้อง อืมจะได้กรีดออกอีกนี่น้ำหวานมันมีแค่นั้นเนี่ยที่บูปาดนี่ ก็ใส่บ่เลื่อยได้เก็บ
ไอ้โยเบิดเหรอเบิดไปใช่ป่ะ
อืม นั่น อามีมก็ได้ห้างเดียวค่ะอยู่อยู่บ้านมีสองห้างอยู่พี่น้อง พอได้เติมขายกันมื้ออื่นมันก็มื้ออื่นก็หยุดแล้วแม่เนาะมื้อนี้วันศุกร์แล้ว อื่นก็หยุดแล้ววันหยุดทุกวันเสาร์วันเสาร์มันมีตลาดนัดอยู่บ้านนะตลาดก็บ่ได้เปิด
เชี่ย มันห่างแล้วป่ะ
กี่ดอกแล้วอื้อขิวอหย่างวะ
ไม่เสียกูป่ะ
จาก ขิว นั่นดอกเพียอันที่มันบ่มีเพีย
มันห่างป่ะ
ห่างๆพี่น้อง พอได้เติมกันอยู่บ้านหมู่บ้านนี่ก็เอาไปหน่อยหนึ่ง พอได้เติมกันไปเบิดไปนี่หาสุดท้ายไปเนี่ย
ถ่ายถ่ายหน่อย
อืม มันบ่เต็มจากอันพี่น้องเบิ่งถ้าได้ตัดถิ่ม หวานมันน้อยเดียว
พอได้เติมกัน
อืมให้ได้เติมกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับการรับชมด้วยจ้าขอบคุณผู้ติดตามหาร้อยยี่สิบเก้าคนจ้าผู้ใดที่ได้กดติดตามเบิ่งแล้วก็กดติดตามให้ข่อยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า